สวัสดีครับพบพ้อกับอนันต์ Channel เพจเหมือนเดิมเหมือนเคยครับผม มาพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กับข้าวหลายอย่างเด้อพี่น้องกับข้าวหลากหลายอย่าง ผัดกะเพราไก่พี่น้อง ขยับขยับแรงบ่ได้ <laughs> โต๊ะบ่ดี แกงบะหนุนพี่น้องหรือแกงบักมี่บ้านเราพี่น้อง แกงบักมี่ใส่กระดูกหมู ก็มีไก่ทอด ข้าวเหนียวร้อนร้อน กับบรรยากาศ อยู่ข้างสวนพี่น้อง ในสวนล่ะไป แดดก็สิไล่บ่แดดฟ้าวกินพี่น้องมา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 บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง ยัดบ่าวเหินแล้วว่า อื้อ ท้องแตกดีกว่าของเสียคือเก่าพี่น้องเอ้ย น่องไก่ทอด ที่เด็ดก็คือแกงบะหนุนครับหรือแกงบักมี่พี่น้องแซ่บ เมนูที่ข้อยมักที่สุด อยู่ในนี้ก็คือแกงบักมี่พี่น้อง โอ๊ะ น้องเอ้ย ไม่สะดุดไม่สะดุด ขยับแรงบ่ได้ไมค์หลุด อย่าเพิ่มไล่เด้อแดดเด้อ ขอกินข้าวก่อน อื้อหือ ข้าวของเฮีย นัวหอมดีครับแกงบักหุ่งแกงบักมี่ อาหารเหนือล่ะพี่น้อง แดดก็สิไล่บ่แดด ไก่ก็ <coughs> กรอบนอกนุ่มใน ที่เด็ดมันอยู่นำแกงบักหมี่ ขยับดูบ่ได้ สีสัน นุ่มๆพี่น้องใจ มาเด้อพี่น้อง <coughs> พี่น้องที่อยู่ทางไกลทางไกลหรือต่างประเทศนอกประเทศนะ มามากินข้าวนำกัน แซ่บๆนำผมเด้อ ฝากนำมาเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับผม อิ่มแล้วพี่น้อง กินหลายบ่ได้คือเพิ่นหรอก อิ่มพอดีกับแดดไหลมาแล้วคือใกล้มาฮอดแล้วพี่น้อง พอพี่น้อง บ่ไหว อิ่มอิ่มอิ่ม ฝากเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อคลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ